ข้อมูลเดือนตุลาคมในเกมโปเกมอนโก ไข่ ห้า ดาวนะครับ สี่ถึงสิบสี่ ตุลา ซามาเซนต้า สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ตุลา กิราติน่าร่างดั้งเดิม ยี่สิบแปด ตุลาถึง สี่ พฤศจิกา ดาร์กไลเมกานะครับ สี่ถึงสิบสี่ ตุลา เมกาเบสเซเคน สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ตุลา เมกาเซเบอร์ไลท์ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สี่ พฤศจิกา เมกาบาเน็ต ไข่ชาโดว์ห้าดาวเดือนนี้เป็นชาโดว์เอนเตนะครับ ตัวไหนดีบ้างนะครับซามาเซนต้าครับ เอาไปตี raid ธาตุต่อสู้ได้ด้วยท่าชาร์จ Close Combat เอาไปเล่น Master League ได้ด้วยท่าเรลสนอ ท่าชาร์จ Close Combat กับ Crunch ครับ จิราติน่าร่างดั้งเดิม ตี raid ธาตุผีได้ด้วยท่าชาร์จ Shadow Force เอาไปเล่น Master League ได้ด้วยท่าเร็ว Shadow Claw ท่าชาร์จ Dragon Claw ท่าชาร์จ Ancient Power ดาร์กไลครับ ตี raid ธาตุมืดได้ด้วยท่าชาร์จ Dark Pulse เมกาเบเซเคนครับ ตี raid ธาตุต่อสู้ได้ด้วยท่าชาร์จ Focus Blast ตี raid ธาตุไฟได้ด้วยท่าชาร์จ Blaze Kick เมกาบาเน็ตครับ ตี raid ธาตุผีได้ด้วยท่าชาร์จ Shadow Ball Shadow Entei ครับ ตี raid ธาตุไฟได้ด้วยท่าชาร์จ Overheat สำหรับบอส Dynamax นะครับ เดือนตุลาคมครับ Dynamax หนึ่งดาวนะครับกรูกี้ สกอร์บานี่ ซอบเบิล Dynamax สามดาวนะครับ ฟาลิงครับ ตัวนี้มี shiny ครับ แล้วก็จะมีตัวอะไรเพิ่มอีกก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเดามั่วๆก็ขอให้เป็นแกงก้าร่างกิกาแม็กแล้วกันครับ ตารางกิจกรรมนะครับ สี่ถึงสิบเอ็ด ตุลา กิจกรรมสำรวจภูมิภาคกาล่า ห้า ตุลา Community Day ของซีวัตเดิล สิบสอง ตุลา วันตี raid บอสเมกาตัวอะไรไม่รู้ครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลา กิจกรรม Magnetic Study สิบเก้า ตุลา Research Day ของตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ตุลา กิจกรรมฮาโลวีน part ที่หนึ่ง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลายังไม่ทราบครับ ยี่สิบแปด ตุลาถึง สาม พฤศจิกา กิจกรรมฮาโลวีน part ที่สอง สามสิบเอ็ด ตุลาถึง สาม พฤศจิกา กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ครับ ชั่วโมงสปอตไลท์นะครับ ทุกวันอังคาร หกโมงถึง หนึ่งทุ่ม หนึ่ง ตุลา พีโดฟครับ ลูกอม สอง เท่าจากการลบโปเกมอน แปด ตุลา กาลาเลียนสโลโปกครับ เอ็กซ์ พี สอง เท่าจากการแปลงร่าง สิบห้า ตุลา ชูมิชครับ Stardust สอง เท่าจากการจับ ยี่สิบสอง ตุลา แกสลี่ ดัสกู ลิดวิก เอ็กซ์ พี สอง เท่าจากการจับ ยี่สิบเก้า ตุลา ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ ลูกอม สอง เท่าจากการจับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ